ครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม มาเจอกันก็ไม่มีอะไรฮะมีสูตรตัวเลขมาฝาก วันนี้เรามาดูวิธีการจับคู่เลขของมหาง่ายอีกสูตรหนึ่งนะ ง่าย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 นะ FC มองปลายปากกาแล้วก็ทำเป็นนะฮะ พร้อมกับเลขวิ่งเลขจับคู่เข้าชุดกันอัตโนมัตินะฮะ ง่ายๆนะครับผม ตามชมเลยครับไม่เสียเวลานะฮะ รับรองว่า ยกนิ้วให้นะฮะ จะทวนให้พร้อมนะครับผม สูตรจับคู่เลขมหาง่ายนะ ทำแบบไหนทำแบบไหน จับปลายปากกานะเขียนให้ดูเดี๋ยว ไอ้วิธีตั้งสูตรก็อยู่ข้างหนึ่ง จับคู่อยู่ข้างหนึ่งนะฮะขีดเส้นขั้นไว้ ให้ดูนะฮะ843019นะครับผม จับ เอา9นี่แหละมาตั้งนะ901 2 3 4 5 6 7แบ่งเป็น2กลุ่ม3กลุ่มนะ กลุ่มหนึ่งก็คือ9 0 1 2 3 4 5 6 7นะ กลับมาเขียนทางนี้อีกที่หนึ่งนะ8 9 0 นี่5 6 7แล้วก็8 9 0 1 2 3แล้วก็4 5 6ตัววิ่งนะฮะ ตัววิ่งจะอยู่ตรงจุดนี้นะวิ่งวิ่งวิ่ง 2 3 4 1 2 3ตัววิ่งมันจะชนกันที่2กับ3นะเขียนวิ่งไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ วิ่งเขียนลงมาเลย2กับ3ตัวทางนี้ชนกันที่90กับ90นะ เราก็เขียน90ใส่ตรงนี้ ทางนี้56กับ56นะชนกันนะฮะ นี่56 56เราก็จะได้ตัวเลขชนกันนะ ห้องนี้ก็ได้ที่90นะห้องนี้ก็23ห้องนี้ก็56นะฮะ ถ้ามันชนกันอย่างนี้เราจับ ใส่กันเลยนะ92จะได้ตัวเลข92นะ95 25 03 06 36จับกันอย่างนี้ก็ได้นะหรือจะจับ กากบาทใส่กันเลยก็ได้นะ เอาทั้งหมดเลย92 93 02 03นะฮะ25 26 35 36เลขวิ่งก็เข้าไปที่2กับ3มาตัวนะเลขวิ่ง ไม่2ก็ต้อง3นะ เข้าที่3นะครับผมฝั่งนี้ก็ไม่90ก็56เข้านะ หรือจะจับมาเรียงกันอย่างนี้ก็ได้นะเอามุมนี้ มาใส่มุมนี้นะแล้วก็มุมนี้มาใส่มุมนี้ ถ้าเราเขียนเป็นตัวเลขนะเราก็จะตั้งที่8 9 0ใส่2 3 4 8 9 0 2 3 4ทั้งนี้ก็4 5 6นะฮะ ถ้าเราจับ อย่างนี้นะฮะ ได้ที่8 3 0 4 3 0 8 3 4 8 3 6นะฮะ4 3 6 4 3 6 4 3 6 0 3 6จะได้ตัวเลขที่3003นะ3663มันก็เข้าของมันนะ เรามาดูว่างวดนี้ จะมาแบบไหนนะ เขียนลงไปเลยนะครับผม เดี๋ยวขีดเส้นก่อน เดี๋ยวจะจับให้ดูนะ3 4 5 6 7 8 9 0 1ตรงวิ่งตรงนี้นะ9 0 1กับ2 3 4ทางนี้ ทางนี้ก็5 6 7อันนี้8 9 0ได้เลขเป็นกลุ่มๆนะ มุมนี้จะวิ่งเข้าหากันนะ จับกันลองดูนะครับผม ตัววิ่ง6 7 8 5 6 7ชนที่6 7นะ6กับ7จะเป็นตัววิ่งที่จะมางวดนี้3 4กับ3 4อ้าว จะเป็นตัวตั้งนะ90กับ90ชน90นะ ลองจับกันลองดูนะครับผม3 4นะ จับใส่6 7แล้วก็90ก็จะได้ตัวเลขที่36 39 69 47 40แล้วก็70ติดให้เห็นนะ69กับ47ระวังเลยคู่นี้ นะครับผม เอาเราลองมาเรียงกันใหม่ดูสิว่าจะมาตัวนี้ไหม เรียงตัวเลขใหม่ลองดูนะ เอา2 3 4ตัวนี้ตั้งนะ ตั้งมาอย่างนี้ก็ได้นะ2 3 4 6 7 8เราจะเห็นตัวเลขที่2 7 4และก็6 3 8มุมนี้ก็จะได้ที่7 4 4 7นะ 38 83 6 7 8 890เอาตรงนี้มาใส่อีกนะ ได้ที่ ตัวเพิ่มเข้ามานะมี70กับ96นะ896 870 8ชุดครับ แต่ชุดตรงนี้เราจับได้แค่ชนกันนะ47 69แล้วก็70นะครับผม70นะฮะตรงๆนะครับผม สรุป สูตรมหาง่ายสูตรนี้นะจับได้ที่ ตัวเด่นนะ47 69 70แล้วก็ อีกตัว38นะ4ชุดนะครับผม4 7 6 9 7 0 3 8นะรอผลนะครับผม รอผลวันที่1 มิย.66ว่าตัวเลขจะมาตามนี้ไหมนะ ถ้าอย่างเด่นก็4 7 6 9นี่แหละเด่นมากนะฮะ เพราะว่าตัววิ่งมัน วิ่ง6 7 8ติดหมดเลยทั้ง4ตัวนะ6 7 8เป็นตัววิ่งนะครับผม หมดเวลาพอดีครับผมอำลาพาจากนะในคลิปที่มีชื่อว่า เลขจับคู่บนของสูตรมหาง่ายนะฮะก็มีประมาณแค่นี้ครับผม ไปแล้ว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 